เหนือฟ้าย่อมมีฟ้าอยู่เสมอนะคะนี่คือสิ่งที่เราเคยได้ยินในเรื่องราวของวลีตรงนี้เนาะวันนี้มณฑลที่หยิบยกนะคะในเรื่องราวของหัวข้อที่ไว้เตือนตนนะคะแล้วก็เตือนใจและถ้าใช้เมื่อไหร่นะคะบอกเลยว่าจะมีผลดีต่อชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ เรื่องราวของเพจกูรูนะคะกูรู้ทุกเรื่องแล้วก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดเมื่อวานนะคะมีในเรื่องราวที่นะคะยุติไปกลางคันเนาะแต่ก็ นำในเรื่องราวหัวข้อมาฝากเราไว้นะคะวันนี้เลยจะมาชดเชย <laughs> ชดเชยเชยชดนะคะในเรื่องราวของหัวข้อเราวันนี้นะคะการถ่อมตนที่ยิ่งใหญ่ <coughs> สร้างความสุขตลอดกาล เรื่องราวการถ่อมตนนะคะเป็นเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขนะคะแล้ว ก็นะคะทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตรวมทั้งนะคะทำให้เราไปสร้างความยิ่งใหญ่กว่าได้อย่างเหลือเชื่อนะคะและเป็นส่วนที่ทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองเนาะเดี๋ยวเธอที่ดูก่อนนะคะเมื่อวานเราไปกลางคันนะคะเราก็เลยมีค้างเติ่งหลายเรื่องนะคะแต่ก็เอามาฝากพวกเราเพราะมันมีใจความสำคัญนะคะที่อยากจะให้พวกเราได้ข้อมูลเนาะในเรื่องราวการถ่อมตนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำไม่ยากนะแล้วก็มีงานวิจัย นะมีงานวิจัยแล้วมีคำอธิบายเกี่ยวกับการอ่อนน้อมถ่อมตนได้อย่างลึกซึ้งมากนะคะขอบคุณใครอ่ะขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมเพนนะคะพรเฉลิมพงศ์เป็นอย่างมากเนาะที่ได้ในเรื่องราวของการ เอาความหมายของการถ่อมตนเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเอามาสมาร์ทรวมกันนะคะที่แปลว่าไม่นะคะไม่พองลม <laughs> เอาลมออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นเรื่องราวของการที่ไม่ทะนงตนนะคะไม่มีมานะถือตัวเขาเรียกว่าไม่มีอัตตานะไม่มีอัตตาอันนี้คือสำคัญมากเนาะในส่วนของนะคะเรื่องราวของการที่ทำให้เราทะนงตนเนี่ยทะนงตนจากเรื่องชาติตระกูล <laughs> ชาติตระกูลนะคะเรื่องของทรัพย์สมบัติ นะเรื่องของการทรัพย์สมบัติและเรื่องอะไรอีกเรื่องรูปร่างหน้าตาก็มีเหตุของทำให้เราถือตนนะคะเรื่องความรู้ความสามารถ <coughs> นี่ก็เป็นเรื่องอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เรายึดมั่นถือมั่นได้รวมทั้งยศถาบรรดาศักดิ์นะยศถาบรรดาศักดิ์นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้นะคะเราติดกับดักในเรื่องราวของนะคะ ตัวกูของกูได้เนาะ แต่ถ้านะคะเรื่องราวของ การที่นะคะเราไม่ ยกตนข่มท่านแล้วมาใช้ในเรื่องราวของการถ่อมตนเนี่ย มันจะทำให้เกิดนะคะอานิสงส์มากมายอันดับแรกแน่นอนแหละทำให้อยู่เย็นเป็นสุขนะไม่มีศัตรูคุณจะปราศจากศัตรูอย่างแน่นอนถ้าคุณนะคะ ไม่มีการนะคะก็เรียกว่าอ่อนน้อมเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนไปเลยเนาะสองทำให้น่ารักและน่านับถือนะคะน่ารักด้วยน่านับถือด้วยเพราะนี่เป็นเรื่องราวของการบ่งชี้ถึงการอบรม <coughs> ตัวตนนะคะภายในของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะที่จะไม่ไปยกตนข่มคนอื่น นะสามทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะนะคะไม่แตกแยกไม่แยกเขาแยกเรานะไม่ได้แยกอะไรต่อไม่อะไรก็คือเป็นเรื่องราวของความสามัคคีไปเนาะอันที่4นะคะทำให้เกิดกัลยาณมิตรอันนี้เป็นเรื่องราวที่นะคะอกเขาอกเราถ้าเราเห็นใครมาเบ่งกับเราอะไรเงี้ยเราก็คงไม่อยากคบเขาถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราก็เช็คเช่นเดียวกันนะคะ เราก็เช็คเช่นเดียวกันถ้ามาใส่ในเรื่องของพลังงานการพลังงานใหม่และจิตวิญญาณเราจะต้องรู้ให้ได้ว่าเนี่ยปัจจุบันเนี้ยนะคะเราทุกคนล้วนมีจิตวิญญาณที่เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ระดับไหนขนาดไหนก็ตามเนี่ยสุดท้ายถ้าเอาในเรื่องราวกายภาพนะคะสิ้นสุดออกไปเนี่ยสุดท้ายเราก็มาหลอมรวมนะคะในระดับพลังงานที่เรียกว่าจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกันอันนี้คือเราต้องรู้เรื่องความเป็นจริงนี้นะ ส่วนข้อที่5ทำให้สามารถถ่ายทอดคุณงามความดีจากผู้อื่นได้นะคะหมายความว่านะคะเราก็ไม่ เราอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเราสามารถนะคะเข้าไปสู่ในนะคะเขาเรียกว่าทำให้สามารถถ่ายทอดคุณความดีจากผู้อื่นได้นั่นก็คือว่าเราเนี่ยไม่เป็นปฏิปักษ์นะคะและเราดูนะคะในเรื่องราวที่ใครนะพอจะถ่ายทอดความสำเร็จหรือเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆเราก็ยินดีที่จะรับฟังอะไรประมาณนี้คือเราไม่ตั้งแง่เนาะตั้งแง่ฉันเป็นแบบนี้คนอื่นฉันไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะข้อที่6นี่ค่ะ <coughs> ทำให้ได้นะคะที่พึ่งทั้งภพนี้และภพหน้าอันนี้คือไปไกลมากนะคะแค่คำว่าถ่อมตนอย่างเดียวแล้วแค่ปัจจุบันคุณใช้ถ่อมตนอย่างเดียวเนี่ยคุณไปได้ไกลมากๆในชีวิตของคุณเลยนะ ส่วนข้อที่7ทำให้ไม่ประมาทตั้งอยู่ในธรรม มันจะเป็นสตินะคะสติที่มันยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะสำหรับการอ่อนน้อมถ่อมตนนี้เนาะอันที่8ทำให้บรรลุนิพพานได้โดยง่ายโอ้โหนะคะอันนี้คือบทความของท่านด็อกเตอร์นะคะ ท่านด็อกเตอร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พิมเพนนะคะ พรเฉลิมพงศ์นะคะเป็นรายละเอียดมากๆจากหัวข้อเล็กๆนะคะที่พี่ทอยจี้คิดว่า เอามาฝากพวกเราไว้เป็นคุณสมบัติติดตัวนะคะติดตัวติดใจและคุณอยู่ตรงไหนคุณจะทำอะไรคุณก็จะไม่เดือดร้อนใจนะแบบชนิดที่ว่า ประสบการณ์โทจี้นี่ก็นะคะคือ50กว่าปีเนี่ย ก่อนหน้านี้เรามีอัตตาตัวตนเราก็สร้างความลำบากนะคะลำบากให้กับตัวเองมาหลายปีทีเดียวใช่ไหม เพียงแค่ทิฏฐิมานะเพียงแค่นะคะระงับอารมณ์ไม่เป็นอันนั้นคือประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดนะแต่นะคะในเรื่องเรายุคพลังงานใหม่เนี่ยเรามีองค์ความรู้เข้าใจว่า อารมณ์เนี่ยมันคืออนาคต และอารมณ์ ที่เราจะขับเคลื่อน อนาคตของเราเนี่ยนะคะถ้าเราใช้ในเรื่องราวของนะคะการที่นะคะไม่มีทิฏฐิมานะคือการใช้ในเรื่องราวการนะคะถ่อมตนเนี่ยมันจะแก้ไขสถานการณ์ วุ่นวายทั้งหมดนะคะให้หมดเกลี้ยงไปโดยเฉพาะในเรื่องราวธุรกิจหน้าที่การงานที่คุณกำลังสื่อสารกับใครๆอยู่ก็ตาม <coughs> คุณจะทำงานกับใคร หรือทำธุรกิจอะไรกับใครเบื้องต้นนะคะของผู้ที่ยังไม่เข้าอยู่ในสภาวะของการจะฝึกจิตหรือเข้าใจจิตวิญญาณเนี่ยแน่นอนแหละนะคะเหมือนเราเหมือนกันเนี่ยนะคะที่เรายังไม่เข้าใจเรื่องพลังงานและจิตวิญญาณเนี่ยเราก็มีอัตตานะคะเราก็มีอัตตาดังนั้นนะคะ ในพื้นที่นะคะชีวิตปกติทั่วไปก็จะมีอัตตาตัวตนกันทั้งสิ้นทุกคนย่อมนะคะมีในเรื่องเราถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้งนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ตนเองไม่ได้ตามนัดไม่ได้ตามปริมาณไม่ได้ตามเป้าหมายอะไรต่างๆนะคะเริ่มจะมีในเรื่องเราชั่งตวงวัดกับนะคะจำนวนเงินและคุณภาพของงานทั้งบริการและสินค้านะคะดังนั้นเนี่ยนี่จึงเป็นเรื่องราวของเกณฑ์นะคะในการที่จะแลกเปลี่ยนกันโดยทั่วไปดังนั้นเนี่ยถ้าจะแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงกับนะคะความไม่เกิดความเป็นธรรมในบางเรื่องนะคะมันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายตัวเรานี่แหละที่ควบคุมได้นะคะเพราะฝ่ายเขายังไงเราก็ควบคุมเขาไม่ได้ <coughs> เขาก็จะมีชุดความคิดของโลกพลังงานเก่าแบบเดิมๆนะคะที่ยังไม่ได้นะคะขัดเกลาก็ดีหรือยังไม่เข้าใจนะมันมีวิธีการแก้ไขอะไรมากมายนะคะถ้าเราเพียงแค่มีความรู้สึกแล้วเราจะตั้งเป้าหมายในสิ่งที่เราจะทำให้มันเกิดความสำเร็จนะคะเมื่อตั้งเป้าหมายความสำเร็จเนี่ยนะคะถ้าเราเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะพวกเราจะรู้ว่าอะไรก็ตามที่คุณตั้งเป้าหมาย สิ่งนั้นมันจะปรากฏเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างแท้จริง ยกเว้น ว่าคุณไม่เชื่อมั่นเชื่อใจในเป้าหมายที่คุณตั้ง นะคะเมื่อคุณไม่เกิดความเชื่อมั่นเชื่อใจในเป้าหมายที่คุณตั้งนั่นแหละมันจะทำให้คุณเกิดความลังเลสงสัย <coughs> แล้วผลกระทบของความลังเลสงสัยมันจะก่อเกิดนะคะความขุ่นมัวไปสู่ความโกรธอะไรต่างๆอันนี้คือกระบวนการนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เข้ามาในกระบวนการตั้งเป้าหมายและเชื่อมั่นเชื่อใจในเป้าหมายว่ายังไงก็ประสบความสำเร็จนะคะมันก็จะมีกระบวนการในการทำงานให้เป้าหมายนั้นปรากฏขึ้นในชีวิตของแต่ละคนอยู่แล้วอันนี้ถือว่าเป็นเวิร์กช็อปนะคะมันเทจี้ก็เอาถือว่าเป็นเวิร์กช็อปดังนั้นนะคะในจุดที่ใครต้องการให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จอย่างไรควรเขียนค่ะควรเขียน โอเคเอาสมุดมาสักเล่มหนึ่งอันเนี่ยนะนี่คือเป็นเรื่องราวของนะคะสมุดเริ่มมีหน้าตาการ์ตูนนะ ก่อนหน้านี้จะเป็นเล่มใหญ่นะคะเล่มใหญ่ที่เขียนเป็นเรื่องราวของ plan นะคะ plan ชีวิตเนี่ยปรากฏว่าหลายๆสิ่งที่เขียนอยู่ในสมุดนะคะแล้วเราก็ไม่ได้ไปกดดันในเรื่องราวที่เราเขียนไปเท่ากับว่าเราเขียนสั่งนะคะเราเขียนสั่งให้สิ่งที่เราปรารถนาให้มันเกิดขึ้นเราก็แค่เพียงนะคะรอรับและมันก็มานะหลายเรื่องมันเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่านะคะจักรวาลเนี้ยทำงานใน3ขั้นตอน <coughs> ขั้นตอนแรกก็คือสั่ง ขั้นตอนที่2นะคะเชื่อก็คือยังไงก็มาขั้นตอนที่3คือรับนะคะนี่คือกระบวนการเหมือนอะไรเหมือน Shopee เหมือน Lazada เหมือน GrabFood เหมือนนะคะ Delivery นะคะเกี่ยวกับอาหารหรือซื้อสินค้าบนโลกออนไลน์ถ้าง่ายๆนะคะคุณเหมือน GrabFood กับ Foodpanda ก็ได้ ง่ายๆคุณมีแอปพลิเคชันในมือถือถ้าคุณจะต้องการสั่งอาหารจากร้านไหนคุณก็เลือกอาหารที่คุณต้องการ เสร็จเรียบร้อยนะคะคุณก็กดส่งไปนะจะชำระเงินทันทีหรือปลายทางก็ตามนะเมื่อคุณส่งสั่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็แค่เพียงรออาหารของค่ายนั้นๆที่คุณสั่งเอามาส่งเพราะยังไงก็มาเพราะคุณสั่งแล้วนี่ก็เฉกเช่นเดียวกันนะคะเฉกเช่นเดียวกันกับสิ่งที่คุณปรารถนาให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ นะคะถ้าคุณสั่งนะคะถ้าคุณสั่งในเรื่องราวของนะคะเป้าหมายในสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณเชื่อใจว่ามันจะมานะคะคุณก็แค่รับนะคะในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะที่ไม่ได้เพราะขั้นตอนที่2นะคะขั้นตอนที่2คือสั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะมาไหมนะมันจะมากับใครมันจะมาเมื่อไหร่แล้วมันจะมาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเป็นเรื่องราวของ การยกเลิกคำสั่งให้สิ่งที่คุณต้องการเกิดขึ้นและคุณก็ไม่ได้อะไร แล้วสุดท้ายนะคะหลายๆคนไม่ได้โทษตัวเองไม่ได้โทษตัวเองว่าเป็นผู้ยกเลิกนะคะในสิ่งนั้นด้วยตัวเองกลับกลายเป็นยกเลิกโอ้นะคะ เขาเรียกว่ากลับกลายเป็นโทษนะคะโทษปี่โทษกลองโทษคนอื่นไม่เคยโทษตนเองนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกต่อนะคะฝึกต่อท่านผู้ว่าที่นะคะผู้ว่าหมูป่าเนาะ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะแล้วมีเขาเรียกว่าท่านมีสโลแกนที่ดีอะนะคะสโลแกนของท่านนะคะผู้ว่าหมูป่าท่านใช้คำว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวไวๆนิดนึงนะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว <coughs> ท่านใช้คำว่าทำงานให้เหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้นะคะถอดภาวะผู้นำ ท่านณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะคะนับได้ว่าเป็นตัวอย่างนะคะอีกท่านหนึ่งในเมืองไทยส่วนนะคะ ธรรมะสอนใจของกลุ่มใช้ มีหลวงตาม้า นะหลวงตาม้า ท่านใช้คำว่าอย่าไปยุ่งกับใครแค่ยุ่งกับกรรมตัวเองก็แย่แล้วนะคะอันนี้คือให้อยู่ในโลกภายในนะระหว่างความคิดอารมณ์ความรู้สึกนะคะและการกระทำของเราเนี่ยกระบวนการที่เราจะต้องนะคะกลับเข้ามารู้ว่าเราอะนะคะเป็นผู้ทรงพลังที่สุดในการที่ใช้ชีวิตของเราไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจัดการตัวเองเป็น CEO ของชีวิตตัวเองได้นะคะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแล้วก็คุณจะแก้ปัญหาตัวเองได้นะคะอย่างยอดเยี่ยมและลดนะคะความทุกข์ของตัวเองได้อย่างมากมายเนาะส่วน My นะคะ My Movie ช่วงนี้ภาษาอังกฤษน้อยมากนะคะเพราะแต่ละคนฉลองอ่ะฉลองผู้ติดตาม follower ของเขานะโอ้โหบางคนอ่ะ follower แบบเยอะมากมันเธอที่ก็ตามไป congratulation นะคะเลยไม่มี บทความมาให้ในภาษาอังกฤษนะคะนานๆจะมาทีตัวนี้ของ My Movie ใช้คำว่า <coughs> โอเคนะคะมองไม่เห็นเนาะโอเคมาตรงนี้เลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นการเต้นนะโอ้โห นะคะนอกสถานที่นะคะเป็นความ สวยสดงดงาม <coughs> คือผู้คนทั่วโลกที่ขึ้นออกมาเต้นเนี่ยนะคะล้วนสร้างสนามพลังงานให้กับทุกๆคนนะสนามพลังงานทุกคนเพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ความรู้สึกในนะคะ ในการแสดงออกที่มันเป็นความสุขนะ คนทุกคนนะคะแม้กระทั่งตัวเรากันเองเนี่ยกำลังสร้างโปรตอนนะคะพลังงานดีๆให้กับโลกใบนี้และขยายพื้นที่นะคะในเรื่องราวความสุขให้กับตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเมื่อสะสมนะคะในเรื่องราวการสั่นสะเทือนความรู้สึกสนุกสนานเบิกบานและเริงแจ่มใสมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยสนามพลังงานที่อยู่ในชีวิตเรานะคะและก็รอบบริเวณชีวิตเราเนี่ยมันก็จะมีพลังมากขึ้นมันก็จะไปดึงดูดในคลื่นพลังงานเช่นเดียวกันมาอีกดังนั้นนะคะ ถ้าต้องการปลดทุกข์ให้ตัวเองนะคะจงสนุกสนานเบิกบานร่าเริงแจ่มใสนะคุณจะไปออกกำลังกายเหมือนคนนี้ก็ได้นะหุ่นสวยหุ่นแซ่บนะคะ เบื้องหลังของการหุ่นสวยหุ่นแซ่บก็ต้องแลกมานะคะด้วยการ burn out เนี่ยนะคะ burn out แล้วก็สาวน้อยค่ะ สาวน้องนี่นะคะหน้าตาน่ารักหวานๆนะคะเต้นนะคะในสตูดิโอที่คุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนนะแล้วก็เก่งมากดังนั้นน้องลิซ่าถือว่านะคะเป็นไอดอลของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะให้ก้าวไกลในเรื่องการออกกำลังกายและนะคะการแสดงออกในเรื่องราวของcover เพลงนะโอเคนะคะแล้วก็ คลิปนี้ลองไปดูนะคะเป็นสาวสวยอะใช้TikTok ชื่อว่าอลิสนะคะเลลิสเนี่ย อธิบายนะคะอธิบาย ในเรื่องราว 5 วิธีเปลี่ยนชีวิตในแนวของดร.โจ ดิเพนซ่าคือคุณเขาตามนะคะ master plan หรือตามในเรื่องราวการสอนของดร.โจ ดิเพนซ่าแบบเป็นรูปแบบเป็นแบบแผนเลยดังนั้นเนี่ยตอนนี้การที่จะเปลี่ยนชีวิตนะคะให้ตัวเองมีความสุขมันมีหลักการ <laughs> มันมีหลักการนะคะที่ให้เราตามได้นะคะตามได้เป็นแบบไม่ต้องมานั่งแบบว่า มโนเองคิดเองมันจะมี pattern และแบบฟอร์มนะเดี๋ยวจะมี pattern และแบบฟอร์มมากขึ้น ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะคะ อธิบายเกี่ยวกับกฎจักรวาลและควอนตัมฟิสิกส์นะคะในรูปแบบ TikTok ลองไปชมดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแสดงนะคะเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเป็นการแสดงนะคะกับสำหรับเด็กๆในแฟชั่นโชว์นะแล้วเด็กๆแฟชั่นโชว์เป็นไงนางฟ้าน้อยๆนะคะมีความน่ารักมากนะคะเดินแบบแล้วก็จะมีในเรื่องราวการโชว์วิธีการ ถ่ายรูปนะคะ angel น้อยนะคะ angel ก็ยืนอยู่เฉยๆแหละแต่นะกล้องเนี่ยมันหมุนรอบ angel นะคะเลยก็ได้ภาพเทคนิคอะไรต่างๆนี่คือสิ่งที่โลกต้องการให้เราสนุกสนานกับนะคะสิ่งผลิตอะไรต่างๆมากมายและดังนั้นเราจึงจะต้องนะคะมีในเรื่องราวของการที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยมีความสุขเบิกบานร่าเริงแจ่มใสอยู่ในสนามพลังงานดีๆเพื่อจะมีพื้นที่และมีเวลาในการได้สัมผัสและเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดบนโลกใบนี้นี่อันนี้อะไรนะคะโอเคเยอะมากนะคะวันนี้อันนี้ของเมื่อวานแล้วแหละนะคะ นะเดี๋ยวดูซิใครจะหน้าเหมือนกันมั่ง เริ่มไม่เหมือน อ๋อ <laughs> มันภาพมันเลื่อนไวมากเลยนะคะมันโทจี้แบบเยอะมากเลยแต่ว่าเน้นๆนะคะเน้นๆในเรื่องราวว่า โลกเราเนี่ยนะคะต้องการให้ทุกคนน่ะนะคะเข้าสู่ในเรื่องราวของกระบวนการให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขเบิกบานแจ่มใสนะคะ เราก็เพียงแค่ ดูว่าทำไมผู้คนคนอื่นมีความสุขได้นะคะคุณก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกันเอามาดูสุภาพสตรีท่านนี้ดีกว่า เพราะอันนี้คือสำคัญมากนะคะนี่เป็นเรื่องราวที่ เขาอธิบายว่าทำไมเราถึงต้องใช้คำพูดของตัวเราเองให้มีประโยชน์สูงสุดกับตัวเรานะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเค เขาอธิบายดีมากเขาเรียกว่านะคะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยๆไป มา เขาจะบอกว่าอย่าทำเรื่องตลกเกี่ยวกับคำพูดนะอย่าคิดว่าคำพูดของคุณน่ะนะคะมันเป็นเรื่องราวไร้สาระนะคะเพราะว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะเขาเรียกว่าเอาตั้งแต่เริ่มต้นดีกว่าทอยจี้นะคะเขาพูดไว้นิดนึงเขาเรียกว่าอย่าใช้คำพูดพลังลบเลยเพราะ คำพูดน่ะมีพลังงานและสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ด้วยนะอย่าพูดพลังลบเกี่ยวกับตัวคนเองแล้วก็อย่าตลกนะ เพราะว่านะคะทุกๆคำพูดน่ะมันมีพลังงานนะคะสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้จากคำพูดนั้นนะคะแล้วคุณก็สามารถเนี่ยนะคะจะทำให้ชีวิตคุณสุขหรือทุกข์ได้ด้วยคำพูดของคุณนี่นะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวตัวอย่างอีกอันหนึ่งส่วนนะสุภาพบุรุษท่านนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นไลฟ์โค้ชอีกท่านหนึ่งนะคะที่กำลังขมีขมันในเรื่องราวให้ระมัดระวังเกี่ยวกับสื่อมีเดียต่างๆนะในเรื่องราวของการใช้พลังงาน โดยตรงนะไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ย จะต้องนะคะเข้าใจว่าโลกพลังงานนะคะและก็กลไกในเรื่องราวของการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันสัมพันธ์กันมากๆๆๆเนาะ แล้วก็มาส่วน <coughs> ข้างบนนี้นะคะจะเป็น โอ้ไปไกลเลยโอเคเดี๋ยวมันเทอจี้ตามให้อีกทีหนึ่งนะตามให้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ในส่วนของ แฟนเพจนะคะแฟนเพจของเพื่อนเพื่อนมันทอจี้เนี่ยเขาฉลองกันเนาะอันนี้มันทอจี้หยิบยกนะคะในเรื่องราว YouTube ของคุณหมอหนุ่มนะใช้คำว่าไม่น่าเชื่อแค่นั่งสมาธินะคะนั่งสมาธิแค่เพียง10นาทีเกิดเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีนี่คุณหมอนะคะคุณหมอท่าน มีคนติดตามเยอะมากใน YouTube นะคะพอ6อย่างที่เปลี่ยนไปหลังนั่งสมาธิมีเรื่องอะไรมั่งลองไปชมดูส่วนนะคะเมื่อสักครู่นี้เราก็เจอนะคะคุณก็น่าจะเป็นใครเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะสาวน้อยนะคะลูกครึ่งนะคะ ชิดแชทนั่งสมาธิมา1วันนะชีวิตดีขึ้นนะใน1ปีเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะเขาก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะส่วนตอนนี้มันเธอที่เอาในเรื่องราวฮิวการฝึกฮิวการใช้นะคะในเรื่องราวของศาสตร์ของอนันตจักรวาลเสียงนะคะเสียงต้นกำเนิดจากผู้สร้างนะเสียงต้นกำเนิดจากผู้สร้างและทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆสบายๆเพียงได้เข้าใจว่าทำเพื่ออะไรเท่านั้นเองเนาะเดี๋ยวจะ เอาเรื่องราวของการฝึกคิวมาบอกพวกเรานะคะเพราะช่วงนี้โรจี้ก็เก็บข้อมูลในเรื่องราวการฝึกคิวและก็นะคะปฏิบัติไปเลยนะคะปฏิบัติไปเลยเช่นเดียวกันเนาะ แล้วเป็นการปฏิบัติที่เสมือนว่าไม่ได้ปฏิบัติอะเพราะแท้จริงๆแล้วมันจะต้องเป็นธรรมชาติชีวิตเรานะนี่ก็คือจริตครูตุ้ยเนาะ ฝากไว้นิดนึงนะคะช่วงนี้มันทอยที่มีสภาวะในเรื่องเรา หลอดคอตัวเองนิดนึงเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ